นี่ก็เป็นเวลา
ชวนไม่เข้า
เที่ยงคืนนะฮะ แต่ว่าหมูเขาก็ชวนเล่น Zero Hour นะ เราก็เลยต้องตอบสนองเขาหน่อยนะ
ไม่นอน ไม่นอน
คนจะนอนไม่ให้นอนเย็ดเข้
นอนไม่ได้นอน อ่า เปลี่ยนแม็กเหรอจ๊ะ
แล้วใครมาแบบ
โอ้ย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 ผมจะตาย เนี่ย
เปลี่ยนแม็กเหรอเปลี่ยนแม็กเหรอ จุดจบปุ๊บเปลี่ยนแม็กเลยคือ
ข้างบนเคลียร์ ฟ้าเคลียร์แล้วนะทุกคน ไอ้เหี้ยนั่นเป็นไรอะแขนมันชักกระตุกอะไรเนี่ย โหตายแล้วยังจะเงียบอีกเนาะคนเรา
<laughs>
โอ้โห
จะดับไฟได้เลยเด็
ประกันอย่าขวางลูกปืนได้ป่ะไอ้เหี้ย
ไปนะ
มึงนี่นะคุณต้าให้มันนั่งก่อนดิแล้วค่อยมาเอาทีเดียวเดินตามแล้วมันขวางคุณเรียกมันทำไมเนี่ย เออ
นั่งยังไง
มีมีมีตัวประกันหนึ่งตรงนี้หนึ่ง
เออ
เปลี่ยนแม็กก็ตายดิ
ผมรอซ้อนผมรอซ้อน ไอ้เหี้ยตัวประกันก็นั่งขวางกูอีกไอ้สัตว์
เพื่อ แต่ใช่
มีสองด้วย
เอาเลย
จักรซีเหรออ้าวกำลังยิงเลย
เช็คระเบิดระเบิดระวังระเบิดตัดได้นะหมู
โอ้ ระเบิดเส้นระเบิดเส้นพี่ grenade ระเบิด grenade
ตัดได้ตัดได้กดตัววีอ่ะ
ยังไงเนี่ย
กดวีตัด
ไอ โอ้ยเฮียนี่กูยิงมึงทิ้งก่อนเลยดีไหมไอสัตว์
เดินไปใกล้ๆ
เคลียร์ ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
โอ้ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ตายตาย
พอดีเลยเข้ามาอยากฟัง
เอียงหัวดู
มีตัวหนึ่งห้องน้ำปืนพก นี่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  ตาย
ยิงทะลุตู้ไปละเคตายปะ
ตาย
เสียงแม่งเหมือนอ้วกอะแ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 อะคุณได้ยินป่ะคุณตา
ตรงผมอ่ะลูกซองหนึ่ง
หมูอย่าลุกนะหมู หมูอย่าลุกนะหมู หมูมีอีกตัว
มีหนึ่งลูกซอง
แตก ห้องนี้มีไหมเนี่ย
มาร์คมาร์ค
อืม ตายแล้วผมตัดผมตัดอันนี้เอง
ตัดเลยตัดเลย
ตัดไงวะ เรียบร้อย
ตรง mark มีระเบิด มีอีกหนึ่งด้านหน้าสองตัวสองตัว
เรียบร้อย
เรียก การลังไปอันหนึ่ง
ผมเอาตัวประกันลงมารอ
เอ้ยผมมี grenade ผมมี frag grenade อยู่นะ
มาลุกขึ้นมาพร้อมกันสองคนนั่นแหละมา
ให้ปลาเลยไหมปลาอะไรแล้วกัน ไม่ทราบ
แต่เกมนี้แม่งจอด
ไม่ใช่ห้องนี้โอเค
ออกเลยก็ได้มั้งเนี่ย
โลแมงโคโอพีเลย
เราต้องฆ่ามันให้หมดคุณต้า
ข้างบนเปล่า
อืมนี่มันกองกองศพอะไรวะเนี่ยหมู
ห้องมุ้ง เคลียร์ ก็ศพที่พี่ยิงแหละ
ไอ้นี่ก็ตาย
จะเป็นชั้นสาม
นี่ตายคาตู้ปูนดูต้าดูดิปูนทะลุปากเข้าไปเลยเนี่ย
คือ
ปูนทะลุ
ปูนทะลุ
ห้องน้ำก็เคลียร์แต่เน้นแบบถ้าเกิดเน้นแบบสมจริงจริงๆไม่ได้นะดูคุณต้าดูไอ้นี่มือมันสายแบบนิ้วโป้งอ่ะดูดิ เห็นปะ คุณเห็นปะในหน้าจอผมอ่ะ
พี่ห้องนี้ยังไม่เปิดนี่มาคุยกับน้องโล่หน่อยไหม สวัสดีครับ
อืม
ว่าแล้วเราตกหล่นจริงด้วยเห็นไหม
เราตกหล่นไปห้องนึงว่ะแล้วมันไม่ออกมายิงด้วยนะ เอาตัว
เออเราเสียพลทหารไปหนึ่งนาย
โอ้ my god เราจะไม่ทิ้งศพเพื่อนไว้ที่นี่
ทำไงดีครับจ่า
เราจะเอาแกเนตประชา
เพราะฉะนั้น แต่ศพเพื่อนหายไปแล้วนะฮะ
ใช่เหรอ สงสัยว่าเราส่งรถมารับไปแล้วล่ะ
หายไปแล้วอ่ะ
<chuckles> คืนดีพอชม
<laughs>
ผมเดินได้
<chuckles>
ตัดไฟด้วยตัดไฟด้วยตัดไฟ
ตัดไฟด้วยกันดับนะ อืม
ตัดไฟด้วยกันไปเรามีมารยาท
กู มองไม่เห็นอะไรเลย
ผมมีโล่ติดไฟอยู่
<laughs> ไป
ไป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 ครับจ่า
จบวันนี้จบไหม
จ่าหลังลมโชย
โหสวยว่ะมีโล่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
ยิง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 กระจกไม่ทะยิงกระจกไม่ไม่พังเลยพี่
อืม